ทีนี้นะครับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
ที่ว่าโดนขโมยกางเกงในใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขามานี่เขามาวนหรือว่ามายังไงครับ
ตอนแรกวนไปวนผ่านไปก่อนค่ะ
วนหลายรอบไหมครับ
รอบเดียวค่ะ
วนได้รอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็เข้ามาสอยเอาเลยครับ
วนมาปุ๊บวนไปรอบนึงแล้วก็กลับมาตีกลับมา
ครับ
แล้วก็เอามาจอดเลยจอดแล้วเอาไม้สอยเลยค่ะ น่าจะมาดูลาดราวไว้ก่อนแล้วอ่ะ
ปกติเคยหายไหมครับ
มันมันไม่มีนานแล้วนะคะ แบบนี้อ่ะ
แล้วคุ้นไหมคะรถกับลักษณะคนเนี่ย
ไม่คุ้นค่ะ
ปกติพักอยู่กี่คน
อ๋อที่ให้ที่ข้างๆเนี่ยที่โดนขโมยเนี่ยคือเป็นบ้านเช่าค่ะ ให้เขาเช่าค่ะ
อ๋อครับ
ให้น้องเขาเช่าอยู่ แต่มันรั้วมันต่ำไปเราก็คิดว่าบ้านเรามันรั้วมันสูงไงแต่บ้านเช่าเราช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็เลยไม่ได้ทำเราก็บอกว่ามันไม่น่าจะมีอะไร เราก็เลยเอากล้องไปติดหน้าบ้าน
แจ็คพอตเลยจ้ะ
เออเพราะว่ามันไม่มีนานมากแล้วนะพี่ เพราะอีกอย่างหนึ่งน่ะหน้าบ้านตรงข้ามที่เราให้น้องเขาเช่าอยู่อ่ะ มันก็มีกล้องวงจรอยู่ไฟมันสาดตลอดในเวลารถผ่าน